สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ at News Connect Connect ทุก news ในโลกออนไลน์ครับ
ครับวันนี้อยู่กับผม TJ Off ครับ
และทีเจเนครับ
รับชมรายการติดตามข่าวสารนะครับ คลิก news.truelife.com ครับ รับชม Truelife TV ช่องทางใหม่นะครับ True Vision 69 ครับ และ True Knowledge Package และ True Life Review 42 ครับสำหรับสโลแกนนะครับ Truelife TV where social meets lifestyle ครับ
และคุณผู้ชมนะครับที่มี Smartphone นะครับไม่ว่าจะเป็น Android iPhone หรือว่า iPad นะครับสามารถรับชมรายการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
HTV ได้ครับ
ติดต่อเราเหมือนเดิมครับ Facebook และ
ครับผม
Twitter ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย
ใช่ครับผมนะครับเข้าสู่ช่วงแรกของเราครับกับช่วง Timeline นะครับวันนี้ต้องบอกว่าหน้าอินเทอร์เน็ตช่วงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
Facebook ก็ตามนะครับผมโอ้โหมีคนไลค์รูปเด็กน้อยที่ชื่อว่าอาราเล่คนหนึ่ง
ผมเห็นใน Instagram ค่อนข้างเยอะทีเดียว
อ่าฮะใช่ครับนะครับ
เป็นเด็กที่แบบเด็กผู้หญิงหน้าตาบ้องแบวมาก
อือหือ
แล้วก็ใส่แว่นอันใหญ่ๆ
ครับผม
ผมยาวๆเหมือนอาราเล่ในการ์ตูนเนี่ยนะครับ
อือหือ ครับ
ซึ่งหนูน้อยคนนี้ครับ นี่ฮะตามภาพแต่แน
นี่เลย
่
เธอกลายเป็นนะครับเน็ตไอดอลตัวน้อยคนใหม่เลยครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับดังมากๆครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Twitter Facebook นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองครับอย่างที่เราเห็นครับเราก็จะเห็นหนูน้อยนี่นะครับหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับใส่แว่นอันใหญ่เหมือนกับอาราเล่นะครับถูกแชร์ไปเกลื่อนเลยนะครับ
ชื่อของเธอนะฮะหวงซวนซวนครับอายุเพียงแค่1ขวบเท่านั้นนะฮะมาจากประเทศไต้หวันครับซึ่งคุณแม่ของเธอเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่ทำ
ครับผม
Facebook นะครับแชร์รูปลูกสาวของตัวเอง
อือหือ
ให้กับชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ชมกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็รู้จักกันแค่วงแคบๆ
อ่าฮะ
แต่พอคุณแม่ครับจับหนูน้อยมาใส่แว่น
อือหือ
ใส่วิกผมยาวหน้าม้าเหมือนอาราเล่เนี่ยเพียงแค่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียวครับ
ครับผม
โด่งดังขึ้นมาครับแล้วก็มีคนไปกดไลค์ใน
อ่าฮะ
Facebook Fanpage ของหนูน้อยคนนี้กว่า 30,000 คนแล้วฮะ
โอ้โหนะครับทำให้เธอกลายเป็นเน็ตไอดอลคนล่าสุดนะครับที่โด่งดังไปนะครับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆครับรวมทั้งแต่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกมากมายเลยเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับหนูน้อยหวงส่วนส่วนนะครับกำลังกลายเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่นะครับที่ไม่ใช่แค่ขวัญใจคนรักเด็กชาวไต้หวันเท่านั้นครับอย่างที่บอกว่าลามไปทั่วเอเชียของเราเลยนะครับแต่ว่า Facebook ของเจ้าหนูน้อยส่วนส่วนเนี่ยนะครับเป็นแบบ
ครับ ถูกต้องฮะ ครับ ครับ
add friend นะครับตอนนี้มีคน add friend ไปเยอะเลย add จนไม่สามารถที่จะ add เธอได้เลยนั่นเองนะครับจนสุดท้ายตอนนี้ต้อง subscribe หรือว่าติดตามเธอนั่นเองครับใครอยากจะดูความน่ารักเนี่ยนะครับก็ไปดูได้นะครับที่
ครับ
facebook.com ครับ /h นะครับ suan นะครับหรือว่าอ่านว่าหวงส่วนส่วนนั่นเองนะครับผมนะฮะก็จะเป็น hsuan นะครับ hsuan.92 ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับ
ครับผมนะฮะก็ไปติดตามดูกันได้ความน่ารักของ
ครับผม
น้องหวงซวนซวนนะฮะข่าวที่2ครับ
ครับ
เป็นคลิปโฆษณาครับ
อือฮึ
เป็นโฆษณาน้ำดื่มน้ำแร่เนี่ยนะครับแต่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ยอดวิวเนี่ย40
ครับผม
ล้านวิวไปแล้วครับ
โอ้โหนะครับเป็นความน่ารักนะครับของคลิปวิดีโอนะครับที่จัดทำขึ้นภายใต้แนวคิด
ครับ
Life Young นั่นเองนะครับโดยเรื่องราวก็เริ่มต้นด้วยนะครับว่าผู้ชายคนหนึ่งครับที่เห็นตัวเองในกระจกกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความประหลาดใจนะฮะว่าตัวเขาใช่หรือไม่นั่นเองนะครับจึงลองทำท่าทางต่างๆนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นเต้นกระจายเลยครับพร้อมกับผู้ใหญ่คนอื่นๆนะครับที่เดินมาเต้นสมทบครับแล้วก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นเด็กกันทุกๆคนเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อืม ครับ จะน่ารักน่าชมขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press me, hear the fire they sing. Act like you know we go. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Uh-oh. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mr. Officer.
โอ้โหนะครับเรียกว่ามาถูกทางครับทุกวันนี้ผมใช้เอวิองนะครับในการฉีดหน้าผมครับ
โอ้โห <laughs> นี่ได้รับเงินสปอนเซอร์มาป่ะเนี่ยฮะ
หวังว่านะครับหน้าผมจะเด็กลงครับ
คือตอนนี้ on air อยู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นพี่เนเนี่ยเด็กตะกี้นี้เลยฮะ
ครับผม จริงอ่ะ
คือหน้าเด็กมาก
โอ้โหนะครับนี่ก็เป็นโฆษณาน้ำแร่ใหม่นะครับของเอวิองหรือว่าบ้านเราติดชื่อเรียกว่าเอเวียงนั่นเองครับ
ครับ ข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ
ครับผม
ข่าวนี้เกี่ยวกับผู้พิการทางสายตานะครับตอนนี้เขามีการต่อยอดจินตนาการของผู้พิการทางสายตากับชุดวาดเขียนที่ชื่อว่าเล่นเส้นครับ
อือหือ ครับ โอ้โหนะครับเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับที่ถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เหมาะจริงๆครับกับผู้พิการทางสายตานะครับเขาบอกว่าคนเราถึงแม้ว่าจะพิการทางสายตาแต่ว่าไม่ได้พิการทางความคิดครับเขาเลยคิดเรื่องของอุปกรณ์นี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่มีโอกาสมองเห็นอย่างเราๆนี่นะครับเรื่องของการวาดภาพออฟครับเป็นเรื่องง่ายเพราะเราเห็นอยู่แล้ว
ครับ ครับผม หยิบจับก็ได้เลย
ถูกต้องครับไม่ว่าเราจะหยิบอะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะวาดภาพได้นั่นเองนะครับแต่ว่าผู้พิการทางสายตานะครับเขาไม่ได้พิการทางความคิดนะฮะซึ่งก็เลยมีคนมาช่วยเขาได้วาดภาพครับเป็นอุปกรณ์ที่ออฟบอกนั่นไปครับเรื่องของการเล่นเส้นนี่นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับปากกาเล่นเส้นครับเป็นปากกาที่ทำมาจากไม้ยางพารานะครับโดยใช้ไหมพรมแทนหมึกครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ปลายปากกาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวตัดไหมพรมนะครับคล้ายๆกับตัดไหมขัดฟันเราเนี่ยนะครับผมนะฮะเมื่อวาดภาพเส้นเสร็จนะครับปากกาเล่นเส้นนี้ก็จะใช้คู่ขับนะฮะสมุดเล่นเส้นนะครับซึ่งเป็นสมุดขนาดใหญ่ที่ปิดผิวแผ่นด้วย
อืม ครับ ครับ
Easy Tape นะครับคล้ายๆกับเวลโครนะครับหรือว่าเทปตีนตุ๊กแกนะฮะหรือว่าเทปหนามเตยนั่นเองครับแต่ว่ามีความเรียบมากครับและเกาะเส้นไหมพรมได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เมื่อเด็กนะครับเริ่มวาดภาพเส้นก็จะมีภาพเกิดขึ้นมีความนูนความหนาของไหมพรมนั่นเองครับจึงทำให้เด็กนะครับที่เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยนะครับสามารถที่จะสัมผัสภาพในขณะวาดได้ด้วยครับส่งผลให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ถึงรูปทรงต่างๆนะครับ
อ่าแบบนี้นะฮะ ครับ
ข้อพิเศษก็อยู่ตรงที่นะครับไหมพรมนี้สามารถที่จะนะฮะนำมากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับซึ่งชุดวาดเขียนเล่นเส้นนี้นะครับได้ทดสอบนะครับกับน้องๆเด็กๆที่โรงเรียนสอนคนพิเศษนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับและมีการพัฒนาร่วมกับคุณครูและผู้ปกครองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ
ครับ ครับซึ่งผลงานนี้นะครับเป็นการพัฒนานะครับของทีมงานกล่องดินสอนะครับ
ครับผม อือหือ
โดยคุณฉัตรชัยอภิบาลภูลผลและคุณอรุโนชาพันสดนะครับ
ครับผม
ซึ่งเขาก็บอกนะฮะอย่างที่พี่เนบอกไปคือเขาไม่ได้พิการทางความคิด
อือหือ ครับ
ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราพัฒนาอุปกรณ์ที่ช่วยเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดหายไป
ครับ
ก็จะช่วยส่งเสริมจินตนาการและความสามารถของเด็กๆที่พิการทางสายตาครับซึ่งเล่นเส้นนี้นะครับยังสามารถเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นวิชาศิลปะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แผนที่และก็วิชาอื่นๆได้อีกมากมายเลยทีเดียวครับ
อือหือ โอ้โหนะครับต้องขอเสียงความชื่นชมให้ทั้งสองท่านเลยนะครับเพราะว่า
สุดยอดมาก
ช่วยให้ผู้พิการทางสายตานะครับสามารถถ่ายทอดความรู้สึกนะครับของการวาดภาพได้ออกมาได้นะครับ
ครับผม
นะครับผม
ข่าวต่อไปอันนี้โอ้โหเป็นข่าวที่ค่อนข้างโด่งดังในโซเชียลมากๆเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีเหตุการณ์นะครับของนักเล่น
ครับผม
Twitter บางส่วน
อือหือ
ปะทะกับเจ้าของเพจ Facebook ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของเพจที่เราเคยเชิญมาออกหรือเปล่า
ครับ นั่นน่ะสิครับสุดท้ายของตอนนี้กลายเป็นสงครามนะครับระหว่างผู้เล่น Twitter และ Facebook ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีกรณีหลากหลายครั้งเหลือเกินนะครับผู้เล่น Facebook นะครับมักจะตั้งเพจอะไรสักอย่างขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าแอบไปขโมยเอาความคิดของ
ครับ ครับ
Twitter เนี่ยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเป็นภาพแล้วก็มีคนไปกดไลค์กดแชร์กันมากมายทั้งที่เพียงแค่ให้เครดิตไงแต่ว่าคนที่ดังที่สุดก็คือเจ้าของเพจ
คือจริงๆต้องบอกว่าต้องเกริ่นก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยโลกใน
อือฮึ
Twitter เนี่ย
ครับผม
เขามันโพสต์ได้แค่140ตัวอักษร
เป็นโลกแห่งข้อความอือฮึ
เขาก็จะโพสต์อะไรกันแบบสั้นๆส่วนมากคำคมก็จะเป็นที่นิยมใน
ครับผม อ่ะฮะ
Twitter
ครับ
เสร็จแล้วปั๊บคนที่เล่น Facebook ก็ไม่เห็นเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะมันคูลอ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
นี่ฮะอันนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับผม
อันนี้ผมบอกชื่อเพจได้เลยนะฮะผมเคยไปแซะเขาอยู่ครับ
<laughs> แล้วครับ
อันเนี้ยเขาก็ไปเอาก๊อปมาใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็มาโพสต์ใส่แบบเป็นทำเป็นกรอบรูปภาพ
อ่ะฮะ อ่า
แล้วก็ใส่เครดิตโดยที่ใส่เครดิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ให้เครดิตของเจ้าของคำคมแต่ว่าตัวเล็กๆแล้วก็ใส่เครดิตเป็นแฟนเพจของตัวเองตัวเบลอ
อือฮึ อืม ครับ อ่ะฮะ อืม
คนใน Twitter ก็แบบเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เราเป็นเจ้าของความคิดคุณมาขโมยลิขสิทธิ์กันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิครับแล้วก็บางทีนะครับร้ายแรงจนถึงขั้นว่าเอาเพจตัวเองเนี่ยนะครับไปขายโฆษณาต่างๆมากมายได้เงินได้ทองไปแต่สุดท้ายคนที่เป็นต้นความคิดจริงๆจาก
ถูกต้อง
Twitter เนี่ยนะครับได้เพียงแค่เครดิตอันเล็กๆนั่นเองครับ
ครับ อันนี้เป็น
<laughs>
ใส่คอมคมที่ก๊อปมาตรงนี้
โอ้โห
อันนี้นี่มาจากFacebook Fanpage
ครับ
อะไรนะพวกขี้ก๊อปแลกไลค์หรือเปล่าฮะ
นี่นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ศึกสงครามนี้สนุกสนานครับเพราะว่าในฝั่ง Facebook เองก็ไม่ยินยอมนะครับแล้วก็มีการตั้งเพจขึ้นมานะครับผมนะฮะว่าประมาณเนี้ยตัวเองก๊อปแต่ฉันก๊อปมาอย่างมั่นใจ
ครับ
<laughs> ว่าฉันก๊อปมานะฮะ
คือจริงๆเรื่องนี้ก็โอ้โห
อ่าฮะ
คือตอนนี้เขาก็มีการเสนอแนะนะครับเขาบอกว่าอยากให้ทั้งทาง
ครับผม อือฮึ
Twitter นะครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook เนี่ยลองคิดกันดูว่าจะหาทางแก้ไขอย่างไรนะครับ
อือฮึ ครับผม
อย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปเจอใน Twitter เนี่ยแล้วมันชอบจริงๆเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
คุณก็ capture มาเลย
ครับผม
คือคุณไม่ต้องไปแบบว่าหยิบของเขามาพิมพ์ใหม่
อืม อ่าฮะ
สร้างกรอบใหม่
อ่า
ทำให้มันดูดีดูสวยแล้วก็มาใส่เครดิตให้ตัวเองแล้วแบบ
อือฮึ ครับผม
คนคิดเขาจะได้อะไรล่ะครับเขาก็ไม่ได้อะไรถูกไหมฮะซึ่ง
อือฮึ อืม
ถ้าคุณ capture มาเลยเนี่ย
ครับผม
มันก็จะเห็นหน้า Twitter เขา
ครับผม
แล้วก็เห็นทั้งข้อความทั้งเจ้าของข้อความทั้งเวลาที่โพสต์ด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มาตามใน Facebook หรือว่าใน Twitter เนี่ยเขาเห็นเขาก็จะไปกด
อือฮึ
follow ก็ไปกด retweet เอง
อืมก็เหมือนเป็นมารยาทในสังคมครับคุณผู้ชมยกตัวอย่างเช่นเวลาเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับผมนะฮะหนังสือเล่มนั้นเวลาที่เขาอ้างอิงข้อมูลอะไรก็ตามตอนท้ายเขาจะต้องมีการแนบอ้างอิงต่างๆเหล่านั้นมาว่าต้นเหตุหรือว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะบรรณานุกรม
ที่มาของข้อมูลเหล่านั้นมาจากไหนคือการให้เกียรติของคนที่ทำข้อมูลนั่นเองนะฮะ
ครับ ถูกต้องฮะ
ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเองก็ตามเช่นกันคุณผู้ชมนะครับการจะเอาข้อความของใครก็ตามสักคนหนึ่งมาเป็นข้อความของตัวเองเนี่ยนะครับอย่าเอามาทำใหม่เป็นรูปแบบใหม่ที่บอกว่าเหมือนตัวเองทำนะเราควรจะให้เกียรติผู้นั้นนะครับเพราะว่าเขาคือคนที่คิดนั่นเองครับ
นะฮะก็หวังว่าใครที่กำลังทำอยู่นะครับก็หยุดดีกว่าครับอย่าเป็นเซเลบในโลกโซเชียลอย่างเดียวเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปนำผลงานของคนอื่นที่เขาโอ้โหใช้หัวคิดเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับผม ครับ อือฮึ
มาขโมยเป็นของตัวเองนะฮะ
ครับ
หยุดการเป็นพวกขี้ก๊อปแลกไลค์ดีกว่าครับแล้วก็มาคิดผลิตคอนเทนต์เจ๋งๆคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ อ่าฮะ
เรามาคิดคอนเทนต์เจ๋งๆขึ้นมาด้วยตัวเองมันน่าภูมิใจกว่าเยอะมากครับ
ถูกต้องครับเพราะถ้าคุณอยากจะเป็นคนเด่นคนหนึ่งนะครับควรจะนำเสนอผลงานที่เป็นของตัวเองนะครับ
ครับ ถูกต้องเลยฮะเดี๋ยวเบรกหน้านะครับ
อืม ครับผม
เรามีคลิปที่โด่งดังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย
ครับ ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเรามาชมกันช่วงหน้าครับ